ท่านผู้ชมวันนี้พี่ดาลิงเข้ามาแต่เช้ามาดูบรรยากาศตอนนี้ นางรำนางฟ้อนก็กำลังแต่งตัวอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศอ่ะแล้วใครแต่งผู้ชายให้ล่ะ อ๋อแล้วไม่แต่งหน้าไม่แต่งเหรอ
แต่งเองค่ะ
อ๋อนี่กำลังดูแต่ละนางก็กำลังตกแต่งความแต่งเองเหรอแต่งให้ลุงบ้างเนอะ
พึ่งตัวเอง
เหรอโอ้โห
ผู้ชายพึ่งตัวเองค่ะ
ต้องต้องต้องพึ่งตัวเองเนาะก็ยังไงก็จะดูแต่ อ๋อนี่ไง นี่ไงวิธีแต่งหน้า อ๋อ
แต่งเองค่ะแต่งชายค่ะ
สวยงามในช่างแต่งหน้าเดี๋ยวจะพยายามเก็บบรรยากาศเบื้องหลังเนาะความสวยความงาม
ฝั่งนี้ไม่มีช่างหรอกพี่
อ่า อันนี้ช่างมีมีมีแต่เป็นช่างเถอะใช่ไหม
แต่งเอง แต่งเองทำเองเอาเองหมด ไม่มีช่างเลย
ค่ะนี่คือบรรยากาศของเอ่อ <coughs> เก็บบรรยากาศ
แต่แต่งไปแล้วสวยกว่าช่างอีกค่ะ
นะโอเคเยี่ยมเลย
คนสวยค่ะ
อันนี้คือคือบรรยากาศ อ่าโดยรอบๆสวยงามมากเลย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอเคเยี่ยมเยี่ยมเลยสวยงามทีเดียวเลย
ผัวเมียคู่นี้สวยไหมคะ
สวยมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวเล้งแต่งมากให้มารับกับข้าวมากอ่ะเนาะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศก่อนเด้อสวยงามมากเลยทุกนางก็คือสวยสวยทุกคนแล้วก็น่ารักทุกคนเลย นี่คือบรรยากาศโดยรวมเดี๋ยวไปขอเก็บตรงนั้นนิดหน่อยนะนะครับบ๊ายบายนะจ๊ะน่ารักมากเลยคือบางส่วนก็แต่งเสร็จสรรพหมดแล้วเนาะตอนด้านนอกเนี่ยดูจนจำไม่ได้ว่าใครคือใครสวยสวยสวยมาก สวยไปหมดนะ <laughs> จ้ะ ค่ะ อันอันนี้ฟังผู้หญิงเนาะอันนี้ผู้หญิงค่ะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศกว่าจะได้ความสวยความงามมาเดี๋ยวไปดูชมบรรยากาศอลังการที่สนามกันต่อเนาะอืมดีใจมากๆเลยด้านนี้คือเป็นสภาพสตรีคือเป็นแต่งหน้าของผู้หญิงนั่นเองก็ สวยงามทุกท่าน ตอนแรกสวยงามมากทุกคนเลยท่านผู้ชมไม่ได้มันด้านนอกเอาเนาะสวยงามมากทีเดียว
น้องที่หักและเป็นหวัดคิดถึง
เนี่ยดูบรรยากาศรอบๆจ้าท่านผู้ชม
หัวใจไก่ชนชีวิตต้องสู้จากเราทีมงานเสียงอีสานหนึ่งผลงานเพลงหนึ่งชุดเปิดการแสดงช่วงนี้
สวยงามมากเลย มีช่างมาแต่ง
ค่ะฝากต้อนพี่ๆน้องๆอีกหนึ่งผลงานเพลงในชุด
บรรยากาศ นะครับ ก็นี่ก็จะสวยงามก็จะต้องแต่งให้ ให้เอ่อสีรับผิวพรรณกับ เพิ่งมา นี่บรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้ผู้ชม สวยงามกว่าจะสวยความงามมาก็ต้องได้รับการแต่งจากช่างผู้ชำนาญการนะครับ ก็ดูแลความสวยความจัดต้องตบต้องแต่งให้ความ เรียบร้อยนะครับ อ๋อ ช่างก็เร่งเต็มที่ท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามอย่างยิ่งทีเดียวแล้วท่านก็ช่วยกันดูแลนะครับปรับตกแต่งเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความสวยงามทีเดียว นางงามคนนี้ก็นั่งสวยทีเดียวอยู่คนเดียวด้านหลังจะ อันนี้ห้องเป็นสุภาพสตรีผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมมีการเก็บภาพ
ซี เอฟ กางเกง
ดรัมเบเยอร์นะเลยสวยงามมากทีเดียวช่างก็แต่งตกแต่งจัดระเบียบให้นะครับเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความถี่ถ้วนเพื่อความเรียบร้อยของร่างกายของสัดส่วนนั่นเองนะครับเวลาขยับเคลื่อนเวลาเดินก็จะได้ไม่มีปัญหาในการหลุดลุ่ยเยี่ยมใจมากโอ้นางงามสวยหมดเลยอืมอันนี้ช่างผู้เชี่ยวชาญชำนาญการก็จะดูแลนางงามทุกนางเลยสวยงามนี่คือเบื้องหลังความสวยความงามของการแสดงในวันนี้ท่านผู้ชมประมาณอีกสักระยะหนึ่งคงจะเสร็จสิ้นแล้วก็เดินทางไปที่สนามสภาตำบลนะครับสวยงามที่เสร็จแล้วก็สวยๆทุกคนเลยที่ที่แต่งเสร็จแล้วสวยทุกคนเลยเนาะสวยมากมากเลยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะแต่ภาพนิดหนึ่งนะครับนะครับแป๊บหนึ่งนะอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองมากเลยโอ้โหอีกภาพหนึ่งกันเสียอ่าหนึ่งสองสามเยี่ยมถ่ายคนนี้สวยๆค่ะถ่ายด้วยใช่ไหมหนึ่งสองสามเยี่ยมมากเลยจ้ะเดี๋ยวติดจ้ะ
กลัวมันทราบ
นี่บรรยากาศสวยงามมากเลยแม่ตะโลมเดี๋ยวลูกจำไม่ได้นะคะ ใช่อันไหนเมียเราไหนเมียเขากันแน่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆพวกแฟนๆดูแล้วจำไม่ได้นะอืม
สามีจำไม่ได้แน่นอนค่ะ
สวยใช่
จำได้ไหมคะ
ขนาดคนเอ่อช่าง
รุ่น
ใช่ยังจำนั่นเลยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
เดี๋ยวพอเลิกลำก็
สวย แต่แต่สวย
เป็น
ช่างช่างนี่เขาแต่งได้สวยทุกทุกนางจริงๆนะเขาดูแลแบบประณีตน่ะนะครับ
เอ๊ะเราแต่งแล้วเราจะน้อยหลอกลอย
อืมสวยงามมากสวยงามมาก สวยทุกนางเลยงามด้วยฟางก็สวยสวยจริง ฟางยืนก่อนลูกตอนนี้หน่อยลูก หนึ่งสองฟางลูกปกติลูก หนึ่งสอง โอเคสวยมากเออสวยมากสวยมาก สวยสวยมาก สวยจริงๆจนเสร็จแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมใกล้จะเสร็จกันแล้วล่ะ
ทอถูกข้างกับพี่กับน้องอายคิดจันหลายใจ
ใจมากเลย
เรื่องสามัน นั่นที่จันหานวาว ต่อลำมูลำป่า
ทั้งนั้นเลย ด้านนี้
จำได้ไหมคุณใครสวัสดีค่ะ งามแท้ แต่ลิงแต่งตัวมาหนูแต่งให้
ใช่ แต่งตัวก่อนไป นี่คือเบื้องหลังการแต่งกายของฝ่ายผู้ชายท่านผู้ชม ก็จะ
มีรถต่อ
จะไปไหน จะไปไหน อ๋อ สวยงามมากเลยสวยทุกคนทุกนางเลยนะจ๊ะจริงๆพอแต่งมานะรู้ไหมว่า <laughs> มันสวยทุกนางนะครับ ช่างเขาแต่งประณีตมากท่านผู้ชมแต่งประณีตมากๆเลย ใช่ สวยงามมากเลยน่ารักจริงๆเลยน้องมือค่ะ โอเคจ้ะอันนี้ก็คือมารำเกี่ยวกับเอ่อ อ๋อเดินเดินเดินเอ่อ ขบวนเนาะพาเหรดนะ สวยงามมากเลยช่างแต่งดูน่ารักมากเลยท่านผู้ชม เอ่อนี่คือประจำโรงเรียนของเรา อนุแป๊บนึงลูกเอานี่แหละเห็นไหม ยืนนะพังไว้ก่อนลูกหนูปกติลูกพอดารินทำคลิปจะได้สวยมากอ่ะ ท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศ ที่สนามเนาะสนามกีฬาอบต เป็นหนึ่งลูกนะหนึ่งสอง
เอาปิดทำไม
หนึ่ง อ๋อเขาเตะนะหนึ่งสองสามลูก สวยมากอีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่ง ใช่กล้องสวยมากเนาะ สวยจริงๆเลย ค่ะ เออสวยมากมากลูกโอเค เอาท่านผู้ชม ก็คงขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยว รอชมในช่วงบรรยากาศในช่วง การแสดงทีหนึ่งเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อฝากแล้วกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับนะเป็นลาย ลายอะไรนะคุณครูลายคนจะโด อ๋อรูปปลา นี่คือก็ จะแต่งหน้าเป็นรับบทเป็นผู้ชายนะครับดูสง่างามยิ่งนักนะครับ สวยไหมจริงเหรอ จะได้รับกับ นางรำ เห็นนี่คือ ด้านนอก <coughs> ด้านหลัง บรรยากาศโดยรวมๆสวยงามมากเลยคู่กันได้เลย <laughs> สวยงามสวยมากมากเลยหลานน่ารักมากเลยท่านผู้ชมเยี่ยม <coughs> นี่คือบรรยากาศ ก่อนที่จะเดินทางไปที่ สนามกีฬาอบต ดูดีไหม ดูดีไหม นิดนึงภาพหนึ่ง เยี่ยมมากเลยตอนนี้กำลัง จะขึ้นรถ <coughs> กำลังจะขึ้นรถ เห็นไหมสุดท้ายก็ นี่ <laughs> ดูดีมากเลยเนาะ ดูดีมากเลยเห็นไหมจะได้รับกับนางรำสุดท้ายก็มีชุดมากับเขา
ถ่ายรูปให้พี่หน่อยแล้วส่งให้พี่พี่ไม่มีโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน เหรอ เดี๋ยวถ่ายตรงไหนดีโอ้ดีหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง สวยแล้วสวยมากเลย สวยทุกคนเลย
ส่งให้พี่ด้วย
อืม เดี๋ยวนะ ตอนนี้ ตอนนี้นางรำก็กำลังเดิน ไปขึ้นรถนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไป อ๋อรถคุณครูด้วย อ๋อ อาจจะอลมนอลอลเวงอลหมานท่านผู้ชมเนื่องจากจะต้องให้มันทันเวลาในการเอ่อ พิธีเขาเนาะ สวยหมดเลยเนาะ อืม
นู่นน้องนู่นนี่น้องไอ้เมียเลย น้องน้องโยนนะตอนแรกน้องโย โยนไปนะ
ตรงมอดนะรถจูนรถจูน ข้างหน้า ตอนที่ใส่กรอย แต่รถเก๋งอืมเนี่ยดูเขาลงให้เลย
แต่ ไม่แดงเนาะ อ๋อกำลังดีเนาะครับ เมื่อคืนไปก็ <laughs> ค่ะเดี๋ยวแยกย้ายกันกลับท่านผู้ชมไปติดตามต่อที่ เอ่อ เอ่อสนาม สวัสดีครับเด้อเจอกันอีกในที่สนามก่อน อ้าวเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปเนาะ เออเดี๋ยวตาพร้อมนะครับภาพสวยๆ เออ เดี๋ยวนะครับ เออหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะ
จ้ะเดี๋ยวนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะอีกกล้องหนึ่งก็มีสองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสวยงามมากเลย สวยทุกคนเลยสวยทุกคนเลย
คุณค่ะ
ยังไงก็ให้รามสวยงามที่สนามเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวก็ไปถ่ายนะ
เห็นไหม ดูซิรับกับบรับกับทีมงานแล้ว ดูซิ
ช่างภาพก็หล่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับโอเคเจอกันที่สนามเนาะครับเนาะ โอเค